รีวิวรีวิวครับ
เออหมากอิหยังน้อนี่เนาะ
มะเขาวัวมะเขาควาย
โอ้ข้าวควาย
ห่วยอัน
เออ
งัวก็ได้อยู่อันควายควายเนี่ยมันบ่ได้
เออ
<laughs> อย่าแจกให้กันเด้อ
อย่าแจกเด้อ
เห็นอัน
ก็ได้แต่มัดผม
เออ
เขาเจ้าอัน
ล่ะบ่ได้มัดเข้ามาไว้ในไสดอก
เออ
พากันกิน
บ่มัดดีกว่า
เออ
ฮิตอีหลีอยู่ใน TikTok ก็เลยสั่ง
เออก็เออ ก็เลยอยากซิมเบิ่ง
เออก็เลยอยากกินเบิ่ง
มันเป็นจั่งใดซั้นเดะเดี๋ยวนี้
เออก็เลยสั่งมาเบิ่งอะนะ
เออมันแซ่บรึบ่แซ่บ
เออคันนั้นเฮา
อืม
คันบ้านเฮาอันอันแต่ว่ามันสิเป็นหน่วยปุ่มๆคือเขาเอิ้นอิหยังวะ
แม่นคือตำยาน
เออบักตำยาน
ภาษาไทยเรียกตำโดน
ตำยานอันอันคันคันแม่นบักอันส้มลมมันก็สิหน่วยน้อยๆเออเออมันตระกูลกับบักงิ้วนั่นล่ะ
แม่นคันบักงิ้วก็สิอีกเรื่องหนึ่ง เออมันมีนุ่นเดะ
เฒ่ามามันก็สิแก่เดะ
แม่น
เออ <laughs> เฒ่ามามันก็สิเป็นบักนุ่นคือกัน
แม่นเออตระกูลเดียวกันแล้วมันเป็นลูกกก
เราต้อง เราต้องกิน อ่าเห็นเขาเจ้าอั่นดองเนาะ
เออ แม่น
มีดองแล้วก็มีกินสดก็เลยสั่งสั่งดองมาเบิ่งก่อน
แม่น เออก็ว่ามันสิเป็นจั่งใดซั้นเดะเออ
ป๊าดเห็นเขาเจ้ากินคือเป็นตาแซ่บแท้ว่ะ
เออเอา
ลองชิมเบิ่งก่อนนะ
ซิมเบิ่งดู <laughs> เป็นจั่งใด <laughs> เออ
เทิงส้มเทิงเค็ม เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เอาจิ้มก่อนห่าเทื่อมันเข้ากันอือ
อิหยังมันอิหยังมันเป็นถุงยาง <laughs> กินกับอันนี้ว่าแต่ว่าแต่ว่าเห็นเขาเจ้ากินกับแจ่วข้นแล้วก็แจ่วปลาแดกบอง
เออ แม่น เออแซ่บเป็นตาหน่าย
เดี๋ยวลองชิมเบิ่งก่อน
เออ
ซื้อมาสองห่อ
เออ เออ
โอ้โหรสชาติ
<laughs>
มันแม่นเจ้าของไปแปรงฟันบ่
เออ
แปรงฟันมาแล้ว
เออ เออ เออเอ้ยนี่ล่ะของแท้ จ้ำให้มันบีเครื่องโลด
อืม มันสิออกฝาดจัง
เออ
แล้วก็เค็ม แล้วก็ส้ม อ่า
เออ <laughs> จั่งซี้มันต้องมี นี่
อ่ะอันนี้ตามจ้ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อล่ะ นี่ล่ะของตามนี่ เนี่ยขอบคุณหลายๆครับ อ่า เนี่ย
ขอบคุณอะไรครับ
แจ๋ว